ครับผมเมื่อคืนก็สรุปยอด สรุปผลเมื่อคืนนะครับ ฟุตบอลได้ ให้ไปสามคู่ ก็เมื่อคืนก็ปรากฏว่ากินเต็ม หนึ่งคู่กินครึ่งสองคู่ครับ คู่แรกให้ ฮังการีให้ต่อครึ่งควบลูกเมื่อคืนก็ครึ่งแรกก็ยิงไปหนึ่งลูก ส่วนคู่ที่สองเป็น อาร์เจนตินาเจ็ดโมงเมื่อกี้เลยให้ ต่อ ครึ่งควบลูกยิงสองลูกก็กินเต็มเลยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็น เอล อิสราเอลพบมาซิโดเนียครึ่งแรกก็ยิงหนึ่งลูกก็ปรากฏว่าก็กินกันไป กินครึ่งสองคู่กินเต็มหนึ่งคู่ครับ วันนี้มีมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ สกอร์สูงครึ่งแรกสามคู่อีกเช่นเคย วันนี้โคลัมเบียเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุรุกวัยวันนี้ทั้งสองทีมนั้นเป็น ทีมที่เล่นบอลบุกทั้งคู่ ผลงานรวมเจอกันสิบนัด สูงไปถึงสิบเกม คู่นี้ยิงกันแน่นอนครับโคลัมเบีย เป็นฟุตบอลโลกโซน แอฟริกอเมริกาใต้ครับ ให้ต่อครึ่งควบลูกโคลัมเบีย สกอร์สูงครึ่งแรกให้เล่นบอลสดนะครับส่วนคู่ที่สองนั้น เป็นฟุตบอลลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองครับ เป็นคู่ระหว่างแอลมอนสปอร์ตพบ เอ็กเซลชิเออร์ครับคู่นี้สถิติเคยพบกันมาแล้วสิบนัดสูงถึงสิบนัดครับไม่มี นัดไหนที่ต่ำเลยครับผมดูจากเรทราคาแล้วน่าจะเปิดมาหนึ่งลูกให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกหนึ่งลูก แอลมอนสปอร์ตครับ ให้เล่นบอลสดนะครับส่วนคู่ที่สามคู่สุดท้ายเป็นเยอรมันลีกสามครับ วิกตอเรียโคโลนครับ เจอซาบบูเคนครับคู่นี้สกอร์สูงครึ่งแรกมีแน่นอนครับ คู่ที่สามของวันนี้เป็นวิกตอเรียโคโลน สถิติเคยพบกันมาแล้วสี่นัดสูงไปถึงสี่นัดครับ ให้เล่น ครึ่งควบลูกสกอร์สูงครึ่งแรกวิกตอเรียโคโลนวันนี้มีสามคู่ครับ ทบทวนอีกครั้งครับโคลัมเบีย สูงครึ่งควบลูกครึ่งแรกครับสูงแรกส่วนคู่ที่สองเป็น แอลมอนสปอร์ต ลีกฮอลแลนด์ ส่วนคู่ที่สามวิกตอเรีย โคโลนสามคู่นี้ให้เล่นครึ่งควบลูกให้เล่นบอลสดสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ